ดาวดึงส์ชื่องามตามสวรรค์ ส้มเหลืองนั้นงามเด่นเป็นสง่า การฝึกฝนย่อมเกิดซึ่งปัญญา มีจิตสาธารณะประพฤติดี มารยาทงดงามตามวิสิต สุจริตยึดมั่นพันวิถี เลื่องลือไปทั่วทั้งปฐวี โรงเรียนดีนักเรียนเด่นเน้นคุณธรรม มีชุมชนบ้านวัดที่เข้มแข็ง บวรแกร่งผู้นำดีมีสุขล้ำ สามัคคีช่วยเหลือเพื่อจดจำ ความเลิศล้ำบ้านถ้ำดาวดึงส์ โรงเรียนบ้านถ้ำดาวดึงส์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตสาม ตั้งอยู่ที่ หนึ่งสามเก้า หมู่หก ตำบลไทรโยค อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี เปิดสอนเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ปัจจุบันได้ดำเนินการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงประถมศึกษาปีที่หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีนักเรียนทั้งหมดจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน บริหารงานโดยนางสาวภัทรวีธนฤกษ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านถ้ำดาวดึงส์ บุคลากรทางการศึกษามีจำนวน สิบสอง คน ได้แก่ ผู้บริหารจำนวน หนึ่ง คน ข้าราชการครูจำนวน เก้า คน พนักงานราชการจำนวน หนึ่ง คน และนักการภารโรงจำนวน หนึ่ง คน สรุปผลการปฏิบัติงานตามรูปแบบการบริหารงาน Smile Model ขับเคลื่อนโดยการใช้วงจรการบริหารงานคุณภาพ พี ดี ซี เอ ดังนี้ S Smart School โรงเรียนจัดการเรียนการสอนได้ตามมาตรฐานและมีคุณภาพ โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนตามมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบ และหลักสูตรปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยโรงเรียนได้ดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี โครงการพัฒนาหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานและประถมวัย โรงเรียนมีระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาที่เข้มแข็ง โดยโรงเรียนได้ดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี โครงการพัฒนาการดำเนินงานระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา และมีการส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรทุกคนได้รับการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ โดยการเข้าร่วมอบรม ประชุมสัมมนา และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ทั้งรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ M Management มีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ โรงเรียนได้บริหารจัดการภาระหน้าที่การบริหารงานในโรงเรียนเป็นสี่ฝ่าย คือ ฝ่ายบริหารงานวิชาการ ฝ่ายบริหารงานบุคคล ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ และฝ่ายบริหารงานทั่วไป โดยมีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานแต่ละฝ่ายอย่างชัดเจน I Intelligent Students นักเรียนมีความฉลาดทางด้านอารมณ์ สังคม และสติปัญญา โรงเรียนได้พัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี มีปัญญา และทักษะชีวิต ที่เน้นผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การอ่านออก เขียนได้ โรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรม Start Up ทรี อาร์ ในช่วงเช้า ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาที เพื่อฝึกทักษะทางด้านการอ่าน การเขียน และการคิดคำนวณ อีกทั้งยังส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ด้านรักชาติ ศาสตร์กษัตริย์ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีวินัย และดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง โดยโรงเรียนได้ดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี โครงการส่งเสริมความรู้และทักษะที่จำเป็นตามหลักสูตร โครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ โครงการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน L Learning by Doing การจัดประสบการณ์การเรียนรู้โดยการลงมือปฏิบัติ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยเน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียน ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ เช่น กิจกรรมผ้ามัดย้อมแสนสวยด้วยมือเรา นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง ตั้งแต่การเลือกลาย เลือกสี จนสำเร็จได้ผลงานผ้ามัดย้อมคนละหนึ่งตัว และนักเรียนสามารถต่อยอดทำเป็นอาชีพได้ E Environment โรงเรียนบ้านถ้ำดาวดึงส์มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน โรงเรียนได้จัดบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีความพร้อมด้านทรัพยากร แหล่งเรียนรู้ และบุคลากร สามารถจัดการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ โดยโรงเรียนได้ดำเนินการโครงการพัฒนาสภาพแวดล้อม และบริการที่เอื้อต่อการเรียนรู้ โครงการส่งเสริมการใช้แหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่น โครงการสวนผลไม้ แหล่งเรียนรู้สู่ภูมิปัญญา ผลงานที่ประสบความสำเร็จ ได้แก่ ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านออกของผู้เรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สูงกว่าค่าเฉลี่ย ระดับเขตพื้นที่ ระดับจังหวัด และระดับประเทศ การรับรองผลการตรวจสอบระดับคุณภาพตามเกณฑ์ ระดับหนึ่งดาว กิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนผ่านการประเมินรับตราพระราชทาน บ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย รอบที่สาม ตามหนังสือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตสาม ลงวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากการดำเนินงานที่ผ่านมา โรงเรียนได้พัฒนานักเรียน โรงเรียน และบุคลากร ภายใต้รูปแบบการบริหารงาน สมายโมเดล ขับเคลื่อนโดยการใช้วงจรการบริหารงานคุณภาพ พี ดี ซี เอ